สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมกับช่วง Sharing is caring นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The.Bucket.lizt กับผมอีกครั้งนะครับ เมื่อคืนนะครับผมมีการอัปเดตทั้ง WatchOS 9.0.2 แล้วก็รวมไปถึง iOS นะครับผม iOS ก็คือเป็นตัว 16.0.3 นะครับทุกคน คือต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่อัพ iPhone ตอนที่อัพ iOS 16 เนี่ย สำหรับ iPhone ของผมแล้วเครื่องของผมเนี่ยคือปกตินะครับ คือแบบโอ้ทุกอย่างลื่นทุกอย่างดีมากๆเลยทุกคน แต่ว่าพอเป็นอัพเป็น 16.0.1 หรือจุด2เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะ มันก็เริ่มมีบั๊กนะครับทุกคน แต่ว่าคือมันไม่ใช่บั๊กแบบว่าเหมือนของ Android ที่แบบทำให้เครื่องค้างหรือว่าหน้าจอ frost ไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่ามันก็เป็นบั๊กที่แบบ สำหรับคนที่แบบ แบบ <laughs> สำหรับคนอย่างผมมาที่แบบคือไม่ค่อยชินเท่าไหร่สำหรับที่ iPhone จะมีบั๊กนะครับผม เพราะว่าแบบ คือมันไม่ได้กวนชีวิตประจำวันหรือว่าการใช้เครื่องเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องไม่มีการค้างหรือว่าแอปไม่มีการค้างอะไรเลย เพียงแต่ว่าแบบมันก็จะมีแบบนู่นๆเล็กนี่หน่อยนะ ทุกคนเข้าใจใช่ไหมแบบอารมณ์แบบว่าแบบอย่างของผมว่าไอ้แถบปัดขึ้นน่ะ ทุกคนจะรู้เนาะถ้าเกิดใช้ iPhone อ่ะ อยู่ดีๆมันก็แบบค้างอยู่ที่หน้าจอหลักหน้าจอ home ซึ่งปกติตรงหน้าจอ home มันจะไม่มีไอ้ตรงขีดข้างล่างอะเนาะ แต่ตอนนี้มันมีก็เลยแบบโอ๊ย รบกวนสายตาสุดๆเลยทุกคน <laughs> ก็เลยแบบรู้สึกแย่มาก แต่ว่าแบบพอตั้งแต่ใช้ iPhone มาคือผมบอกก่อนว่าผมอะ ใช้ตั้งแต่ iPhone 5S นะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของผมเลย แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆเลย จนตอนนี้กลายเป็นแบบทุกอย่างในบ้านเป็นของ Apple หมดแล้วอะไรอย่างนี้ ก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่มีบั๊กเพราะว่าไม่เคยเจอบั๊กเลยตั้งแต่แบบอัปเดต iOS มาไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามผมเขาเจอบั๊กกันเยอะแยะนะผมไม่เคยเจอเลยจริงๆ แม้กระทั่งแบบว่า เราทดลองแบบว่าเป็นตัว beta ก็ตามนะครับผมก็ไม่เคยเจอบั๊กอ่ะงงมากตอนนี้แฟนผมก็คือแบบใช้ 13 Pro อยู่นะ ก็ไม่เจอบั๊กเหมือนกันแต่ตัวผมมาเป็น Pro Max เจอบั๊กซะงั้นงง <laughs> นี่ขนาดอัพเป็น 16.0.2 อะจุด3นะครับขอโทษทีครับ ทุกคนก็ยังเจอบั๊กก็ยังเป็นบั๊กตัวเดิมอยู่คือแบบเวลาแบบ restart เครื่องแล้วหน้าจอคือแบบของแฟนผมก็จะมาทันทีปึ้งใช่ไหมแบบว่ารูป back รูปหน้าจอรูป background อะไรอย่างเงี้ยแต่ของผมอะคือแบบใช้เวลาประมาณ เกือบครึ่งนาทีได้กว่าแบบรูปมันจะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นรูป background แบบว่า lock screen หรือว่าแบบว่าเป็น home screen ก็ตามนะทุกคนคือแบบโอ้ยแย่มากแต่ว่าทุกคนไปอัพกันนะถ้าเกิดใครที่เจอปัญหาหรืออะไรก็ลองอัพดูนะครับอาจจะไม่มีปัญหาเนอะแล้วก็มาแชร์กันได้นะทุกคนมาคอมเมนต์แชร์กันได้นะใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะนี่ผมพยายามแบบมาแบบไวที่สุดแล้วนะเมื่อคืนแบบอัพตอนประมาณตี 3ตี 4ประมาณนั้นไม่อยากอัพคลิปตอนนั้นนะทุกคนเพราะแบบ ใครจะมาดูตอนตี 3ตี 4เนาะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมนะมี WatchOS ด้วยนะทุกคน 9.0.2 นะครับผมของ Apple Watch เนี่ยโอเคเลยพออัพแล้วดีขึ้น แล้วก็สำหรับใครที่เจอปัญหานะทุกคนอย่างที่ผมเคยแนะนำไปแล้วเนาะก็คือหลังอัพ iPhone ก็คือ Restart หรือไม่ก็ Force Restart ดูนะครับผมรวมถึง Apple Watch ด้วยนะทุกคนแล้วเจอกันคลิป